วันนี้เลิกเรียน จะมา ร้าน บอกชื่อแล้วกัน Good Design Store นะครับก็เป็นร้านที่รวมสินค้าที่ได้รางวัล Good Design ไม่ยากไม่ยากครับเพลินจริงๆดูแล้วไม่ไกลจากที่พักเท่าไหร่เปลี่ยนรถมา2สาย ซึ่งก็มาถึงสถานีที่ต้องลงแล้ว แล้วก็เดินต่ออีก 400 เมตร แต่ความพีคคือเพิ่งเปลี่ยนมือถือใหม่ แล้วก็มือถือใหม่นะใช้ลายนิ้วมือ ในการปลดล็อก ไม่ได้มี password อะไร แต่เหมือนจะคงไปโดนกดผิดอะไรมันเยอะนั่นแหละ มันก็เลย ให้ใส่เฉพาะ password เท่านั้น ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ password คืออะไรเพราะยังคิดว่ายังไม่ได้เสร็จ เหมือนเคยลองเข้าไปแล้ว ก็เลยเข้ามือถือไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้ดูแผนที่มาก่อนว่าลงสถานีเสร็จแล้วทางไหน ดูเห็นคร่าวๆว่า 400 เมตร <laughs> ฉะนั้นตอนนี้ก็ภารกิจคือ ออกประตูถูกทางและประตูที่ 4 สถานีนิจูบาชิมาเอะ สาชิโยดะไลน์ แล้วก็นะครับ เดี๋ยวลองเดินดู สแกนหาถ้าโชคดีก็เจอ ไม่ได้ก็ สุ่มๆไป ใช้ทางออกเป็นรัศมี โอ้ มีคนมาถ่ายรายการ นี่แหละครับ ชีวิต error วันละนิด Good Design Store โซนนี้แบบ หรูหรานะ ว้าว400 เมตร เชื่อให้มันอยู่ใน อาคารนี่ก็ ถ้าอยู่ในอาคารก็ง่ายไปดู directory ของอาคาร ตึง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  ถ้าเดินเจอเร็วนี่ก็จบเลยนะคอนเทนต์ ถ้าเดินเจอช้าก็ ช่างแม่งก็เหมือนกันขี้เกียจถ่าย เยอะอะไรขนาดนั้น เอออ๋อ นี่มันเป็น ตรงโตเกียว station นี่นา ใช่ไหมที่เป็นอาคารเก่าแดงๆเขามาถ่ายด้วยกันคราวที่แล้วที่มากับรุ่นน้องก็มาถ่ายนี่เหมือนกัน เพราะว่านี้เลยมาจากโอเตมาจิหนึ่งสถานี ซึ่งโอเตมาจิมันเชื่อม กับโตเกียว station ที่เป็น hub ของการเดินทางในโตเกียวได้ พวกชินคันเซ็นอะไรก็ที่นี่แหละ คิดว่าเดินหานี่ไม่น่าจะเจอละ มันซอกมันมีให้เลี้ยวเยอะ มันมี ให้สุ่มเยอะไปหน่อย ไม่ได้สแกนรูปหน้าร้านมาด้วยเป็นไง รอมันปลดล็อกแล้วกัน น่าจะดีสุด เลยดีกว่าปลดล็อกยังวะ เฮ้ยไม่วะ มันขึ้นว่าให้ใส่ password อย่างน้อยหนึ่งครั้งทุก72 ชั่วโมง มันน่าจะเป็นระบบของมัน ไงดีวะ Wrong password แล้วยังไงล่ะเว้ย ร้อนวะ เอามาสวนเลโก้มั้งเนี่ย มีมิตซูบิชิเป็น partner เดี๋ยวลองดูว่า น่ารักน่าสนใจขนาดไหน เอ๊ะใช่ที่อยู่ข้างหน้าไหมนะ ใช่แล้วครับ เป็น Lego Botanical แล้วก็มี สนับสนุนโดย Mitsubishi เหมือนมีประตาปั๊ม สิทธายา เนี่ยสวนเลโก้ อืมก็สวยนะ work มันเป็นพลาสติกมันสะท้อนแสงด้วย อืม แล้วพอมันมาเป็น พวกดอกไม้ใช่ไหมรายละเอียดมันเล็กอ่ะ มันดูไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นว่ามันปลอมอะไรเงี้ย อืม สุดยอด นะครับแล้วก็เข้าสู่การขายมาอยู่ที่หน้า สถานีโตเกียว ใช่ไหมนะใช่สิ ตึกแดงนะครับก็คงเป็นอาคารเก่า ที่ยังเก็บไว้ สรุปครับผมลองเดินแล้วคิดว่า 400 เมตรไม่บังเอิญเจอไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะเราเอามือถืออีกเครื่องหนึ่ง พอเราเมื่อกี้บอกเป็นมือถือใหม่ใช่ไหมครับเครื่องเก่ายังพกมา เราก็เลยเอาเครื่องเก่าเนี่ย มา ลองต่อ Wi-Fi ไหม ต่อ Wi-Fi ฟรีของเนี่ยแหละโตเกียวสเตชันหรือห้างที่เดินผ่านเมื่อกี้เนี่ย ปรากฏ ต่อไม่สำเร็จครับ ก็เลยหยิบมือถือมาลอง ส่องลองใส่ password ทีนึงอันนี้มือถือใหม่นะ ปรากฏว่ามันคือ password ที่ต้องเคยเซตไปแล้วแหละตอน เปิดเครื่องใหม่ๆ แล้วก็ สุดท้ายมันคือ password ที่ไม่ได้คาดคิดว่าจะเป็นเซตนี้แต่ว่าใช่นึกได้ว่ามันคือนั้นนะลองใส่ดูอ้าว ใช่สุด เข้ามือถือเข้าเครื่องได้ครับจบ ตอนนี้ก็เลย เปิดไปกำลังนำให้มันหาที่นำทางเลย ฉันนอกจากมีแบตมีเน็ต ใช่ใช่ก็ต้องมี password ให้เข้าเครื่องได้ด้วย ครับในโลกยุคนี้ ตึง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  ชีวิตน่าจะง่ายขึ้นเยอะเพราะว่า มือถือเดิมระบบแผนที่คือพังมาก ทั้งคาดเคลื่อนทั้งทิศหมุนเวียง ลงแล้วลงอีกเยอะมาก แต่ก่อนไม่เป็นนะไม่รู้ว่า อะไรมันเสื่อมหรือเปล่าจากฮาร์ดแวร์หรือว่า ซอฟต์แวร์มันอัปเดตไปจนมัน โอเคครับที่เราจะไปคือ Good Design Store Tokyo by Nohara ชื่อเหมือนนามสกุลครอบครัวชินจัง พอมาที่โตเกียวสเตชันก็อ่ะดีเดี๋ยว ตอนเย็นแวะกินข้าวหาร้านในนี้แหละ เวลาใครมาเที่ยวก็จะชอบแนะนำให้ลองมาโตเกียวสเตชันแบบคือรู้สึกว่ามันสะใจดีมันรวม ร้านอาหารไปเยอะ แล้วก็ ซึ่งน่าจะเป็นร้านดังนะแล้วก็ของฝากก็ด้วยของฝากนี่ก็ชัดเจนมากว่ามันเยอะมากหลายๆร้านแล้วก็มีเป็น shop ที่เป็นเรียกน่าจะเป็น Character Street ก็จะมีแบบของหลายๆร้านของหลายๆแบรนด์อะไรเงี้ยมีโชเนนจัมป์ก็มีบางช่วงก็มี Star Wars Pop Up Store อย่างเงี้ยครับที่มีอยู่แล้วก็อาจจะมีแบบชินจังอะไรเงี้ยมีของสถานีทีวีด้วย NHK หรือว่าอาซาฮีอะไรเงี้ยก็จะมีของที่ระลึกจากหนังหรือว่าแอนิเมชันของเขาโอเคคิดว่าจากแผนที่มันต้องอยู่ในห้างนั่นแหละห้างคิเตะคิเตะคิเตะนี่เป็น verb เตะต้องเป็นคิคิอิคิอิเตะคิอิชิริคิเตะว่าอะไรวะเริ่มลืมโอ้เดินมาเจอนะฮะโอ้ช่างดูสมความญี่ปุ่นยิ่งนะสวยอะสง่าร้านปิด 2 ทุ่มตอนนี้ 6:20 เดินเลยใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่เป็นร้านขนมอ๋อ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 ชั้น 3 คิดว่า เข้าใจผิดนะอ่ะเดี๋ยวรอ หลังจากวิบากกรรมเล็กๆด้วยการ ล็อกอินเข้ามือถือไม่ได้ เราก็มาถึงแล้วฮะนี่คือ เอากดผิดขออภัย นี่ฮะที่ตรงหน้าเรานี่คือ Good Design Store อย่า คิดว่าน่าจะถ่ายรูปไม่ได้วิดีโอได้ครับ เราก็พยายามพูดเบาๆ เพื่อจะได้ไม่รบกวนคนอื่นแล้วก็ ต้องเคร่งครัดในการไม่ถ่ายติดท่านอื่นนะครับผม ที่ใส่หูฟังนี่ฟัง รายการทูไปด้วยโอเค Food Everywhere Care So Good อ๋อวิดีโอฟูจิฟิล์มนะครับ ได้ในฐานะแบบ Long Life Design Award นี่น่าถึงเท้า เท่าที่ดู ตรงไหนวะเนี่ย น่าจะระบายความร้อนดีนะดูจากสี อันนี้ ลอง ได้ทั้งนอนทั้งนั่ง แล้วก็ทั้งคอทั้งหลัง ผักมันก็ดู work อยู่นะ โอเคเป็นกระเป๋าจริงก็ ดีไซน์เท่เลยนะอันนี้ พับแล้วเป็น tote อาจจะไม่แปลกแต่ว่าอันนี้เป็น สะพายหลังด้วย อ่ะดูสิ feel good ชื่อเท่จัง มันยังไงนะ A travel developed to suit various ground conditions along with the expanding and learning international trade. อืม ก็จริงนะไม่ค่อยเห็นแบบที่มันสะพายหลังได้ Please no lock in the Homikuji. ไม่รู้ฮะ ใช้เวลาไปมาชั่วโมงกว่า คือแม่ง detail เยอะมาก คือมันไม่ใช่แค่ดูแล้วมันจะเห็นภาพเลยไงว่า ความเจ๋งมันที่ไหนก็ต้องอ่าน ส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษ มีเฉพาะบางอันที่ไม่มี ได้ติดไม้ติดมือมานิดหน่อยฮะ อันนี้แล้วกัน อันแรกเลยที่หยิบมาแบบแน่ๆ ก็คือ เป็นแบบไว้ ประคองที่ข้อมือ เหมือนสมัยก่อนที่แบบเป็นไม้บรรทัด แล้วก็คล้องไว้ที่ข้อมือ แต่ในที่มันผสมก็คือว่า เขียน memo ไว้ ก็คือ <laughs> กลัวลืมอะไรก็คือเขียน memo แล้วก็แปะไว้ข้อมืออะไรก็รู้สึกว่าเออแม่ง work เออ เกรียนๆดี โอเคครับก็ tax free ด้วยนะร้านนี้ของเยอะมากก็ มี พอมานั่งสังเกตดูจริงๆเขาก็จัดเป็นหมวดหมู่แหละ แล้วมันก็สะท้อน everyday life ของคนแล้วโดยเฉพาะในญี่ปุ่น เช่น มันก็จะมีฝั่งเป็นแบบหมวดเครื่องครัว ซึ่งมันก็คือ ดีไซเนอร์ของแต่ละคนแต่ละแบรนด์เขาก็ต่างคนต่างทำแหละแล้วพอได้รางวัลก็มาจัดกลุ่มมาเป็นฝั่งเครื่องครัว แล้วก็ฝั่งเครื่องเขียน แล้วก็ โซนแบบกินดื่มอะไรเงี้ยก็คือแบบแก้ว จานชาม แล้วก็มีแบบเหมือน outdoor life นิดหน่อยก็อิงกับไลฟ์สไตล์คนญี่ปุ่น แล้วก็ร่ม แล้วก็กระเป๋า <laughs> แล้วก็รองเท้า ซึ่งสามอันนี้เป็นสิ่งที่ผมมองว่าคือโคตร โคตรชีวิตคนญี่ปุ่นนะร่มกระเป๋ารองเท้า คือร่มก็ต้องพกเพราะว่าอากาศไม่แน่ไม่นอน รองเท้าต้องดีเพราะเดินเยอะ กระเป๋าต้องฟังก์ชัน เพราะว่าแบกของเยอะ ที่เคยสังเกตนะจากเวลามาเที่ยว แล้วพอมาอยู่จริงก็สามสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมต้องซื้อใหม่ เพราะว่าของเดิมมันก็ไม่ค่อย work ต้องจริงจัง โอเคครับ วันนี้ค่อนข้างอิ่มกับ Good Design Store โตเกียว by Nohara ครับ อยู่ใน เนี่ยตามแผนที่เอาห้างชื่อคิเตะคิเตะอยู่ตรงสถานีโตเกียว station ตอนนี้ที่มาก็ มีนี่พอดีว่ากดผิด เนี่ยฮะมีเป็น น่าจะเป็นช่วงนี้นะแต่ง ดีไซน์เป็นแบบใช้โคมอะไรเงี้ยเออผมชอบนะเรียบๆง่ายๆ จริงๆ shop อื่นก็ดูสวยน่าสนใจเหมือนกันนะ ยังไม่มีเวลาเดินแต่ว่าหิวแล้ววันนี้คงประมาณนี้ครับ ใช้เวลาไปมาชั่วโมงกว่า คือแม่ง detail เยอะมาก คือมันไม่ใช่แค่ดูแล้วมันจะเห็นภาพเลยไงว่า ความเจ๋งมันอยู่ที่ไหนก็ต้องอ่าน ส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษ มีเฉพาะบางอันที่ไม่มี ได้ติดไม้ติดมือมานิดหน่อยฮะ อันนี้แล้วกัน อันแรกเลยที่หยิบมาแบบแน่ๆ ก็คือ เป็นแบบไว้ ละคล้องที่ข้อมือ เหมือนสมัยก่อนที่แบบเป็นไม้บรรทัด แล้วก็คล้องไว้ที่ข้อมือ แต่อันนี้ที่มันผสมก็คือว่า เขียน memo ไว้ ก็คือ <laughs> กลัวลืมอะไรก็คือเขียน memo แล้วก็แปะไว้ที่ข้อมืออะไรก็รู้สึกว่าเออแม่ง work เออ เกรียนๆดี โอเคครับก็ tax free ด้วยนะร้านนี้ของเยอะมากก็ มี พอมานั่งสังเกตดูจริงๆเขาก็จัดเป็นหมวดหมู่แหละ แล้วมันก็สะท้อน everyday life ของคนแล้วโดยเฉพาะในญี่ปุ่น เช่น มันก็จะมีฝั่งเป็นแบบหมวดเครื่องครัว ซึ่งมันก็คือ ดีไซเนอร์ของแต่ละคนแต่ละแบรนด์เขาก็ต่างคนต่างทำแหละแล้วพอได้รางวัลก็มาจัดกลุ่มมาเป็นอ่ะฝั่งเครื่องครัว แล้วก็อ่ะฝั่งเครื่องเขียน แล้วก็ โซนแบบกินดื่มอะไรเงี้ยก็คือแบบแก้ว จานชาม แล้วก็มีแบบเหมือน outdoor life นิดหน่อยก็อิงกับไลฟ์สไตล์คนญี่ปุ่น แล้วก็ร่ม แล้วก็กระเป๋า <laughs> แล้วก็รองเท้า ซึ่งสามอันนี้เป็นสิ่งที่ผมมองว่าคือโคตร โคตรชีวิตคนญี่ปุ่นนะร่มกระเป๋ารองเท้า คือร่มก็ต้องพกเพราะว่าอากาศไม่แน่ไม่นอน รองเท้าต้องดีเพราะเดินเยอะ กระเป๋าต้องฟังก์ชัน เพราะว่าแบกของเยอะ ที่เคยสังเกตนะจากเวลามาเที่ยว แล้วพอมาอยู่จริงก็สามสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมต้องซื้อใหม่ เพราะว่าของเดิมมันก็ไม่ค่อย work ต้องจริงจัง โอเคครับ วันนี้ค่อนข้างอิ่มกับ Good Design Store โตเกียว by Nohara ครับ อยู่ใน เนี่ยตามแผนที่เอาห้างชื่อคิเตะคิเตะ อยู่ตรงสถานีโตเกียว station ตอนนี้ที่มาก็ มีนี่พอดีว่ากดผิด เนี่ยฮะมีเป็น น่าจะเป็นช่วงนี้นะแต่ง ดีไซน์เป็นแบบใช้โคมอะไรเงี้ยเออผมชอบนะเรียบๆง่ายๆ จริงๆ shop อื่นก็ดูสวยน่าสนใจเหมือนกันนะ ยังไม่มีเวลาเดินแต่ว่าหิวละวันนี้คงประมาณนี้ผ่านพอดี นิวยอร์กชีส เค้ก เห็นเขาฮิตกันแล้วก็เคยไปเดินหาที่ชินจูกุแล้วก็ไม่รอด เดินผ่านพอดีก็เลยคิดว่าอ่ะ เห็นมีคนปรากฏมีฮะมีแถว แล้วก็แถวไม่ยาวก็เลยมายืน ปรากฏเป็นรอบ มันจะเป็นรอบของรอบ2 ทุ่มซึ่งตอนนี้อีก45 นาที2 ทุ่ม ก็เลยเอานะลองดู แต่กินแล้วผ่านพอดี นิวยอร์กชีส เค้ก เห็นเขาฮิตกันแล้วก็เคยไปเดินหาที่ชินจูกุแล้วก็ไม่รอด เดินผ่านพอดีก็เลยคิดว่าอ่ะ เห็นมีคนปรากฏมีฮะมีแถว แล้วก็แถวไม่ยาวก็เลยมายืน ปรากฏเป็นรอบ มันจะเป็นรอบของรอบ2 ทุ่มซึ่งตอนนี้อีก45 นาที2 ทุ่ม ก็เลยเอานะลองดู แต่